แม้ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะส่งผลกระทบต่อประชาชนในทุกกลุ่มทุกอาชีพ ทำให้ได้รับความเดือดร้อนและรายได้ลดลง แต่ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้น มักจะมีสิ่งที่เรียกว่าโอกาสอยู่เสมอ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านม้าเงย โคกม่วง หมู่ที่ 1 ตำบลป่าชิง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ประสบปัญหากล้วยล้นตลาด เนื่องจากไม่สามารถส่งออกจำหน่ายได้ ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงได้หันมาแปรรูปเป็นแป้งกล้วย ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำขนมเบเกอรี่ ซึ่งมีคุณสมบัติไม่ต่างจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ นายอำนาจขวัญทองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านม้าเงย โคกม่วง กล่าวว่าในหมู่บ้านมีผลผลิตประเภทกล้วย มัน และถั่ว ซึ่งเดิมแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ มันฉาบ เค้กกล้วยหอม ที่ขึ้นชื่อมากที่สุดคือกล้วยกรอบแก้ว แต่เมื่อมีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถส่งผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายได้ ส่งผลให้สมาชิกในกลุ่มได้รับความเดือดร้อน รายได้ไม่เพียงพอในการจุนเจือครอบครัว
สินค้าเด่นหลักทีแรกที่เราทำอยู่ตั้งแต่ทีแรกเลยครับคือกล้วยกรอบแก้ว ครับพอมาเกิดปัญหาโควิดนะครับเราก็ได้ประสานกับทางวชชวิทยาลัย ชุมชนเทพาครับสงขลาครับว่า วัตถุดิบที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีกบ้าง ก็เลยได้คุยกับอาจารย์เบิร์ตอาจารย์ ธนพัฒน์นะครับว่าจะทำยังไงก็เลยได้แนวคิดมาว่าน่าจะทำเป็นแป้งกล้วย ซึ่งสามารถนำมาทดแทนเป็นขนมได้ทดแทนแป้งอเนกประสงค์ได้ครับ พูดถึงแป้งกล้วยที่เรานำมาแปรรูปเป็นขนมนะครับ มันมีความโดดเด่นของมันคือแป้งกล้วยที่เรามาทำขนมเนี่ยมันจะหนึบกว่าหอมกว่า ครับผม
นางสาวพรเพ็ญประกอบกิจ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลากล่าวว่า จากปัญหาดังกล่าว วิทยาลัยชุมชนสงขลาได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยการนำทรัพยากรที่มีอยู่เดิมมาเพิ่มมูลค่า
วิทยาลัยชุมชนได้เข้ามาช่วยในการให้กลุ่มเนี่ยทดลองนำแป้งกล้วยเนี่ยค่ะ มาผลิตเป็นขนมที่ ให้สามารถขายได้ด้วยนะคะให้ชุมชนได้รับประทานกันได้ด้วยนะคะอันนี้คือ เรื่องแรกที่เราพยายามที่จะช่วยให้ชุมชนได้ตอนนี้คือเก็บองค์ความรู้ตรงนี้ไปก่อนวิทยาลัยชุมชนก็จะนำแป้งกล้วยตัวนี้นะคะไปทดสอบว่าจะสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้หรือไม่อันนี้ถือเป็นเป้าหมายหรือเป็นโจทย์ใหญ่นะคะที่เราจะพัฒนาว่านอกจากจะทำขนมที่เรารับประทานทุกวันได้แล้ว ถ้าเป็นเครื่องสำอางเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าและทำให้กลุ่มเนี่ยสามารถผลิตแป้งกล้วยขึ้นมาแล้วทำเป็นเครื่องสำอางที่มีมูลค่าสามารถจำหน่ายหรือช่วยให้กลุ่มเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย
การเรียนรู้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหาร บ้านม้าเงยโคกม่วง เพื่อสร้างโอกาส เพิ่มมูลค่าสินค้า และสร้างรายได้แก่สมาชิก เป็นตัวอย่างของการปรับตัวในสถานการณ์โควิด-19 เปิดตลาด และเป็นการสร้างทางเลือกให้ผู้บริโภคในปัจจุบัน โดยพลังของสมาชิกในกลุ่ม เป็นกลไกขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จ ผู้สนใจผลิตภัณฑ์ สั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหาร บ้านม้าเงยโคกม่วง ตำบลป่าชิง อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา โทรศัพท์หมายเลข 061-234-7508 062-120-4172 หรือที่ Facebook ม้าเงยขนมอาหาร